กินปู ปูไต่ งั้น กินปูไต่ กินแม่ปูไต่ เงียบ กินปูไต่ น่ะ ห้องเสยปุ้ยเว้ย เรื่องกินแล้วเร็วสูน มาแล้วตรงนั้นพี่ละ ตรงนั้นอย่างนี้ อย่างนี้ เอาจับไป คุณทรัพย์เสียสละให้ผู้หญิงกินก่อน สุภาพบุรุษ สุภาพแมวหลุด เสียสละให้ถุงเงินกินก่อน พากันกินปูไต่ ตอนเรียกไม่มานะคะ ตอนเรียกจะเก๊กท่า พอเห็นขนมนี่แล่นลิบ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  แล่นลิบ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  ทรัพย์กับถุงเงินกำลัง กินปูไต่กันอยู่ ถุงเงิน อยากอะไรเนี่ย อย่าไปแย่ง ของตัวเองก็มี อย่าไปแย่ง อย่าแย่งกัน แย่งกัน ของอีหล่าทั้งหลาย เออ พอแล้วบัดนี้ พากันกินพอแล้วนะ กินปูไต่พอแล้ว